อ่ะกวาดเข้าอย่าไปเหยียบสิน่ะกวาดแบบแบบพี่แอนน่ะ นี่กวาดเข้า กวาดโกย ไม่ไม่ไปยืนบนนั้นดิเออโกยขยะเข้าเออโกยขยะเข้า อืม อืมซูโม่ กวาดเข้านี่ไงโกยเข้า โกยขยะนี่ มาดูย่าเร็ว <laughs> เออนั่นไม่กวาดน้อยน่ะ กวาดเข้า เอออย่าไปเอาอันใหญ่สิ นี่ของเราอันน้อยนี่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  นี่ อย่าไปแย่งเขามานี่ อืมกวาดเข้า โกยเข้า เร็ว กวาดบ้าน โกยเข้า เร็ว ไหนกวาดโกยโกยเข้าสิ อืมโกยเข้า เออกวาดโกยเข้า โกยเข้า เออโกยเข้าอืม กวาดเข้า <laughs> เออกวาดเข้า อืม อืมใช้ได้ใช้ได้เอ้าเอ้าเป็นตุ๊กตาล้มลุกอ่ะ ยืนยืนขึ้น ยืนขึ้น <laughs> ยืนขึ้น แล้ว ไหนแลบลิ้นใหม่ เอาระวังหัวโปงป้ง
จะปีนเนอะ
ป้ง
แต่ไม่แอนไปลองท้องก่อนนะ
ป้ง
นะ ครับ
แอบยิ้มกับพี่ติน
ลองนะ แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงกันอยู่นะ
ถูก เอาระวัง จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
เขาอิ่มไหม เขาอิ่มไหม
กินแล้ว
โอ้โหรักพี่ไปเล็ดเช็ดเสื้อพี่เขาอีก
แอบเช็ด
เขารักพี่ตินนะเนี่ย อันนี้ที่ใหญ่ บ้านนาก็เลยนิดเดียว
จับง่ายดิ
เนี่ยเป็นในห้อง นี่พ่อแมสเซจอะไรมาก็เราก็ได้หมดเลย
มีเพื่อนพ่อมาก็มาได้ มา
สั่นทั้งวันเลยลูกเลย อุ้ยมันเยอะจังอะ
พ่อปิดไปแล้ว
มากินน้ำหน่อยมามามา
โอ้ โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ล้มล้ม
อุ้ยไม่ได้นะ
จะเข้าไปไหน จะหยิบอะไรข้างบนมา จ้าจ้าจ้าก่อน จ้าจ้าจ้า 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 ไหนเขาเรียกอะไร จ้าจ้าจ้า
ก็เปิดทีวีดิ
จ้าเอ๋ก่อน
จ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋
จ้าเอ๋ก่อน ทักทักป้าอ้อเหรอ ทักป้าอ้อป้า
แล้วคุณ
เจ้าคุณ
กินโผล่มาไหน โผล่มาแบบนี้
อ่า
ไหนไหนป้าอ้ออยู่ไหนป้าอ้อ
คาวบอยคาวบอย นู่นป้าอ้อป้าอ้อ นะเออป้าอ้ออยู่ไหนป้าอ้ออยู่ไหน
หนึ่งสอง สาม
ไหน ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน แล้ว โอ้สนใจทีวีไว้ ไม่สนใจอย่างอื่นละ เต้นด้วยเต้นด้วยเอาเต้น ติ้ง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  รู้จักให้ด้วย <laughs> ฮะ รู้จักให้ด้วย คันหูเหรอ <laughs> คันหูเว้ยน้ำเข้าหู
อันนี้ที่ใหญ่ บ้านนาก็เลยนิดเดียว
จับง่ายดิ
เนี่ยมีพ่อ มีพ่อ message มาก็เราก็ได้หมดเลย
มีเพื่อนพ่อมาก็มาได้
สั่นทั้งวันเลยยุ่งเลย อุ้ยมันเยอะจังเลย
พ่อปิดไปแล้ว
กำลังได้ที่เลย
กลับมาแล้ว เซฟ รับไหวไหมขับไหวไม่ได้เมาขนาดนั้น
เจฟรับไหวแน่นะ
ขับไหว
คือเพื่อนเขาถามครับว่ารับไหว
จ้าเอ๋
เอาหน้ากากให้หนูก่อนแล้วเปลี่ยนเสื้อด้วย